สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไชยอีกเช่นเคยเนาะครับผม มื้อนี้อูนำไชยก็มาตามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเนาะครับก็ เวลาหลังเลิกเรียนเนาะครับ ก็ได้มาตามหาแนวทางดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ โชคได้ลาภนำกันเนาะครับ ก็เป็นเลขของ ป้าเมืองเหนือใจดีเนาะครับเพิ่นก็เป็นคลิปแรกเนาะครับ ที่มาให้แนวทางดีๆสำหรับอูนำไชยเนาะครับ อูนำไชยก็ขอขอบพระคุณป้าเมืองเหนือใจดีเนาะครับ ที่ให้แนวทางอูนำไชยดีๆได้ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนรับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยเด้อครับคือเก่าแล้วครับ ก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับผม เลขก็เพิ่นว่า ตัวเด่นเข้าตลอดเด้อครับผม เพิ่นจะให้แต่ตัวเด่นนะครับ บ่ตีว่าเป็นบนเป็นล่างเนาะครับเพิ่นให้มาบนล่างเลยครับผม ที่ต้องสำคัญเนาะครับสำหรับแม่ป้าเมืองเหนือใจดีนี่เพิ่นก็ให้เลขเด่นเนาะครับบ่ควรพลาดเด้อครับตัวเด่นของเพิ่นนี่ แม่นอีหลีเพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นก็เข้าเนาะครับ เพิ่นว่าเลขเด่นของเพิ่นนี่เข้าแม่นครับ มื้อนี้อูนำไชย ก็เลยอยากสิมาตามเลขเด่นแม่เพิ่นครับ ว่าเพิ่นสิเข้าดีเข้าแม่น คืองวดก่อนๆบ่ครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน โชคๆหมานๆนะครับในคลิปอูนำไชย ในวันที่31กรกฎาคม2566ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ถูกหวยรวยเงินเนาะครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ อูนำไชยกสิพาพ่อแม่พี่น้องไป รับชมรับฟังติดตามเลขเด่นแม่ ป้าเมืองเหนือใจดีเนาะครับผมเอาไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ ครับแม่ครับอูนำไชยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีลูก
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
ค่ะสบายดีค่ะ เป็นยังไงลูกเป็นยังไงกิจการตอนนี้ดีขึ้นบ้างเยอะไหม
แม่ ครับกำลังเริ่มดีเนาะครับ
ค่ะ
อยู่จังหวัดใดเนาะครับแม่ครับ
พยายาม จังหวัด มันเป็นรอยต่อนะระหว่างแพร่กับอุตรดิตถ์อ่ะเขาพลึงเขาเรียกเขาพลึงตรงนั้นสถานที่จอดรถและท่องเที่ยวของเขาพลึงอ่ะเขตติดต่อกันจะเรียกอุตรดิตถ์ก็ได้ฮะเพราะมันอยู่เยื้องออกมานิดนึง
โอ้ ครับผม กับไม่ไกลเนาะครับหรือไกลอยู่จากอุดรนี่กิโลเนาะครับ
เออไม่ต่ำกว่า600-700 โลจ้ะ
โอ้ไกลอยู่เนาะครับ
ก็ถ้าเป็นเส้นทางเดินที่เท่าที่ป้าเคยขับรถไปหาพี่สาวที่สกลนครนะ
ครับ
แล้วก็แยกจากอุตรดิตถ์เข้า เข้าเขตผ่านหล่มสักเพชรบูรณ์ก็ไปลงโน่นเลย
ครับผม
ทางแยกสาขอนแก่นโคราชเลยแล้วก็ถึงจะแยกไปหาอุดรเลยจ้ะ
ครับโอ้ผ่านมาหลายจังหวัดอยู่เนาะครับแม่
ก็นับไม่ถ้วนอ่ะ
ครับ
600-700 กิโลไม่ต่ำ
ครับ วันนี้แม่จะมาให้แนวทางเด็ดทางดังอูนำไซเนาะครับ
จ้าก็ ล่างบนเลยนะ
ครับผมบนล่างเนาะครับ
เอาเลขเด่นก่อนเอาเลขเด่นก่อนเพราะว่า FC ของป้าส่วนมากจะมีคนชอบวิ่งก็เผื่อบางที FC ของโอน ของหนูอาจจะมีคนชอบวิ่งเนาะ
ครับเอาเลขเด่นก่อนก็ได้เนาะครับแม่
เลขเด่นก่อนเลขเด่นกับเลขวิ่งอะนะเด่นกับวิ่งเนี่ยเอาไปวิ่งด้วยกันได้เลย
ครับ ครับ
มี5กับ5กับ2
5กับ2เนาะครับ
8 6 3
8 6 3ครับ
เดี๋ยว5 6นะเดี๋ยว5 6 3 8 6 3แล้วก็มี0
0นะครับ
จ้ะนี่คือทั้งหมดนี่คือ ก็แล้วแต่ FC เขาจะชอบวิ่งไปนะเพราะว่า FC ทางเมืองนอกของป้าเนี่ยเขาชอบวิ่งมากเขาไม่หาเลขคู่เลย
ครับแม่แต่ว่า52นี่ ติดกันหรือว่าแยกครับผม
ไม่เป็นเลขเด่นนะเลขเด่น
อย่างละตัวเลยใช่ไหมครับ
จากเนี่ยที่บอกไปตอนเนี้ยคืออย่างละตัว
8 6 3ก็อย่างละตัวใช่ไหมครับแม่
จ้าอย่างละตัว
อ๋อครับ
จะมี 5มี6มี8มี2มี3มี0
ครับผม
คือเป็นเลข เด่นเลขวิ่งอ่ะ
ครับ
จับคู่
เอาจับคู่เนาะครับ
จับคู่ก็มี 85
85ครับ
83
83ครับผม
08
08ครับ
09
09ครับผม
05
05ครับ
07
07เนาะครับ
เอาเลขเก่าที่เข้าบ่อยๆด้วยอีกชุดหนึ่งนะคือ03
03เนาะครับแม่
ค่ะ นี้ถ้าจะแยก ถ้าหมายถึงจะแยกล่างแยกบนเนี่ยนะ
ครับ
ก็ให้เน้นราคาเอาไม่แยกกันเนาะเอาที่จะเน้นราคาล่างก็จะมี เน้นราคาล่างนะ
ครับ
08
ล่างคือ08
09เน้นราคาล่างเน้นราคาล่าง 08 09
ครับ 9ครับผม
05
05ครับผม
จ้ะ08 09 05 07
มี 3 อ๋อ07เนาะครับ
ค่ะแล้วก็03เมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ครับผม03 ครับ
นี่คือเน้นล่างกันบนนะมันแต่อย่าทิ้งบนนะ
ครับผม
แล้วก็เน้นบนกันล่าง
ครับ
เน้นราคาบนกันล่างเนี่ย85
85เนาะครับ
83
83ครับ
92
92ครับผม
50
50ครับผม
จ้ะ อันนี้เน้นราคาบนกันล่าง
ครับผม
แต่ว่าบอกลูกบอก FC ว่าล่างบนนั่นแหละไม่ต้องไม่
ครับ
แล้วแต่เขาจะชอบกันแบบไหน
ครับ แม่ครับ กลับด้วยไหมครับ
ครับ ครับ
กลับด้วยไหมครับ
ก็กลับด้วยค่ะกลับด้วย
อ๋อบนล่างกลับด้วยเนาะครับแม่
ค่ะ เอาหลักร้อยไหม
หลักร้อยก็ได้ครับแม่
3ตัวเด่นเลย
ครับผมหลักร้อย
3 5
35ครับ
มี3มี5นะหลักร้อยนะ
ครับ
มี3มี5แล้วก็ มี9
มี9เนาะครับ
6แล้วก็6
แล้วก็6เนาะครับ
ค่ะหลักร้อยมี4ตัวค่ะแล้วแต่ FC จะชอบตัวไหนเลือกใส่เอา
อ๋อครับผม
ตอนนี้หลักร้อยนะที่4ตัวหลังเนี่ย
ครับผม
จ้ะ คือ3กับ5เนี่ยมันมาได้ทั้งหลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบ
ครับ
มาได้ทั้งเลขล่างเพราะว่างวดนี้ทำสูตรแล้วเนี่ยมันได้เลขชนกันอ่ะ3สูตรอ่ะคือเลข 5
อ๋อ อ๋อครับแต่ว่าศูนย์ก็มาอยู่ติดๆเนาะครับแม่
ศูนย์อ่ะศูนย์ก็มาแรงอยู่นะศูนย์ก็บอกแล้วศูนย์ก็มาแรงอยู่นะ
ครับ มาหลายงวดแล้วเนาะครับ
มาหลายงวดละ3กับ0นี่มาหลายงวดละแต่เขาบอกว่ามันจะไหลอยู่นะยังไหลอยู่นะ
ครับแม่ อ๋อยังไหลอยู่
ค่ะเขาบอกว่ายังไหลอยู่ข่าวเขาบอกมาว่ายังไหลอยู่
ครับผม อ๋อวันนี้แม่ก็ให้เป็น เด่นเนาะครับกับจับคู่ครับผม และหลักร้อยเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขแม่ก็ เยอะเนาะครับ
ก็อยากจะแยกอะอยากจะแยกล่างแยกบนนั่นแหละแต่ทีนี้ก็กลัวว่ามันจะฟิกอะ
ครับผม
มันก็หลายคู่อยู่ ความจริงอะเลขบนอะเลขบนมันจะมีอยู่แค่3คู่เองอะ4คู่เองอะ
ครับผม
85 83 29แล้วก็50
อ๋อครับผม
อันนี้คือเลขบนแต่ทีนี้ก็กลัวมันจะลงล่าง แต่ว่าเลขล่างเนี่ยมันก็มี08 07
9
09 05ตัวเด่นเลย05
ครับผม
08 09เนี่ย03เนี่ยมันก็มี4ตัวเหมือนกัน
ครับผม อ๋อครับ อันนี้ล่างก็กันบน
หรือว่าหนูจะแยกก็ได้นะหนูจะแยกก็อย่างที่ป้าบอกไงนะ
ครับ
แยกล่างแยกบนได้เลยแยกล่างก็07 08 05
ครับผม
09 03 นี่คือแยกล่าง
ครับผม ครับ
ถ้าแยกบนก็มี92 85 83แล้วก็
50ครับผม
50
ครับวันนี้
จ้ะกลับตัวด้วย
ครับผม อูนำไซก็ขอบคุณแม่เนาะครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวเน้นนะตัวเน้นข้างบนก็จะมี85กับ83 2ตัว
ตัวเน้นเนาะครับ
ตัวเน้นล่างก็มี2ตัว
ครับผม
เน้นล่างก็มี08กับ05
08 05ครับ แล้วตัวเด่นล่ะครับเนี่ย
ค่ะ
ตัวเด่นล่ะครับ
ตัวเด่นนะคะตัวเน้นอ่ะตัวเน้นอ่ะที่เราเรียกกันว่าตัวเน้นอ่ะ
อ๋อครับ
ตัวเน้นก็คือข้างบนมี85 83แล้ว2ตัวแล้วก็ข้างล่างก็มีตัวเน้นอยู่2ตัวก็คือ08 05จ้ะ
ครับ แล้วหลักร้อยแม่ชอบตัวไหนครับ
3
ชอบ3ตัวเดียวเนาะครับ
ค่ะถ้าจะจับ3ตัวแม่จับอยู่2คู่385 3 583
อ๋อ ครับผม 385เนาะครับ
แล้วก็583
583ครับผม
ค่ะ
ครับก็
ถ้าเราดูเหมือนเยอะเราก็แยกเลยแยกล่างแยกบนนะแยกล่างแยกบนให้เขาเลย แล้วก็บอกเขาหลักร้อยต่างหากไปเลยแล้วแต่เขาจะเลือกเอา
ครับผม ครับ ครับวันนี้อูนำไซก็รบกวนแม่เพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณจ้าขอให้รวยๆกันทุกคนนะ
ครับ ครับผม
จ้า
ครับอูนำไซสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ๋อครับพ่อพี่น้องครับผม เพิ่นก็ให้มาหลายหางพอสมควรเนาะครับ อูนำไซก็สิ พยายามเขียนให้พ่อเนาะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับ ฟังให้มันได้ เต็มทุกอันเลยเนาะครับ อูนำไซก็สิ เขียนให้พ่อพี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อครับ เด่นเพิ่นก็ให้52เนาะครับ แล้วก็863ครับผม มันก็แยกเนาะครับ863เนาะครับ เพิ่มมาอีกเป็นเลข0เนาะครับ แม่เพิ่นให้ จับคู่ก็85 83 80 9 09ครับผม05 07 03ส่วนล่างก็08 90 05 07 03ครับผมที่แม่มักล่างเด่นเนาะครับ08กับ05ครับผม ส่วนบนก็85 83 92 50เนาะครับหลักร้อยแม่ก็ให้3 5 3แล้วก็5แล้วก็9แล้วก็6เนาะครับ แล้วก็แม่เพิ่น เน้นดักบนกับ85กับ83เนาะครับ ส่วนหลักร้อยแม่เพิ่นมักเด่นมี2คู่เนาะครับ385 583เนาะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้อูน้ำไส้ก็ได้ตามให้พ่อแม่พี่น้อง รับชมรับฟังแล้วเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้อีกเช่นเคยเนาะครับ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับแนวทางดีๆจากอูน้ำไส้ สำหรับคลิปนี้กับอูน้ำไส้ก็จบลงเพียงส่ำนี้แล้วครับสวัสดีครับ